เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Lightyear Frontier กันอีกเช่นเคยนะครับแหมก็เปิดขึ้นมาเปิดคลิปมาก็เราอยู่บนตัวหุ่นยนต์เลยนะครับก็นี่คือเราอัดต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับสำหรับ part นี้ part ที่2ใช่ไหมเราจะ ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยผมก็จะขยายฟาร์มเราเพิ่มนะครับแล้วก็เราจะลองเดินสำรวจ ไปเรื่อยๆนะครับว่าไอ้ตรงเฮ้ยปูแล้วตรงนั้นมันก็น่าไปว่ะเอางี้แม่คุณผู้ชมคือ part นี้เดี๋ยวเราลองไปดูไอ้ตรงนั้นนะครับแล้วก็เราก็จะเดินสำรวจไปเรื่อยๆนะครับว่าไอ้โลกนี้เนี่ยไอ้ดาวดวงนี้มันจะมีอะไรรอเราอยู่หรือเปล่านะแต่สิ่งสำคัญคืออย่าลืมเราจะไม่ลืมการทำฟาร์มนะครับโอเคครับคุณผู้ชมมาเปิดมาปุ๊บเราก็มันฟ้ามันก็มืดเลยนี่หว่าตอนนี้เนี่ยคือเราเนี่ยถ้า part ที่แล้วคือเราได้มาตั้งรกรากถิ่นฐานตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือเราจะเอาตรงนี้เป็นฟาร์มของเราใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยตามที่ผมบอกไปนะเราจะลองสำรวจให้ทั่วแล้วกันว่าดาวดวงนี้เนี่ยมันจะมีอะไรรอเราอยู่นะโอเคมา มืดแล้วใช่ไหมนอนก่อนแล้วกันโอ้ตื่นมาปุ๊บคือไอ้วัชพืชมันขึ้นมาอีกแล้วทำไมมึงดูน่ากลัวจังวะวัชพืชเนี่ยไอ้นี่น่าจะเป็นตัวที่ <laughs> เราเลี้ยงไว้หรือเปล่าเรามีเลี้ยงไอ้ตัวพวกนี้ไปหรือเปล่าเนี่ย มึงเป็นตัวอะไร มันเป็นตัวอะไรกันแน่วะเนี่ยเฮ้ยคุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าครับ part ที่แล้วเนี่ยคือแบบผมคิดว่านะ ผมก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะครับไอ้เกมนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าถ้าไอ้พวกไอ้เนี่ยไอ้โพลีเบอร์รี่มันโตเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับหรือว่ามันจะเป็นแบบ ไอ้ที่เราไอ้เนี่ยอะไรนะที่เราไปขุดได้จากไอ้ที่พื้นเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้ไม่รู้นะ นี่ไงให้กินก่อนเลยแล้วกันโอ้ยออกมาเป็นฟางเดี๋ยวลองเดินสำรวจไปเรื่อยๆดูนะครับคุณผู้ชมอะไรขุดได้คือเราขุดไปก่อนนะครับเฮ้ยเราได้ blue color flower ด้วยอะเอามาทำอะไรเนี่ย แน่แปลว่าคือมันต้องสำรวจจริงๆแน่ๆเกมนี้เนี่ยถ้าไม่สำรวจนี่คือทำอะไรไม่ได้เลยนะนั่นอะไรอะ ไอ้ดำๆนะอ๋อเป็นรังของไอ้นกนั่นน่ะนะเฮ้ยหรือเปล่าและนี่มึงคือตัวอะไรวะเนี่ยหนูเอาแล้วเจอตัว <laughs> เจอสัตว์แปลกๆอีกแล้วน่าจะเป็นหนูหรือเป็นตัวอะไรสักตัวนะเฮ้ยนี่มันอลูมิเนียมนี่หว่าโอ้โหแม่งครับของได้เพียบเลยเว้ยอลูมิเนียมอ่ะปุ๊บๆก็ขอขุดก่อนแล้วกัน คือตอนนี้เราอยู่ในช่วงการสำรวจนะครับคือเราเจออะไรแล้วก็เจออะไรที่ขุดได้ก็ขุดไปก่อนแล้วกันไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะครับ จะได้อลูมิเนียมอะไรมาเพียบเลยเนี่ย ไม่รู้อะขุดได้ขุดไปก่อนอะแล้ววันนี้ฝนตกด้วยคือไม่ต้อง รดน้ำต้นไม้เนี่ยคือมันเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากเลยคือตกทุกวันก็ได้นะ คือเรามีหน้าที่แค่ ปลูกอย่างเดียวอะแล้วก็ให้ที่เหลือก็ให้ธรรมชาติเนี่ย จัดการ โอเคเติมน้ำไปด้วยเลยแล้วกัน โอเคน้ำเต็มแล้วเมล็ดมีเท่านี้แล้วนี่คืออะไรวะเนี่ยอ๋อที่ปลูกโอเค เอาเมล็ดมาก่อน เราลองเดินไปทางนู้นดูแล้วกัน ไปทางที่เรามาน่ะใช่ปะ part ที่แล้วเรามาจากทางนู้นหรือเปล่า เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันน่ะ แต่ตรงนี้คือมันมีเป็นรังของตัวอะไรสักอย่างนะ เป็นหนูหรือเป็นตัวตุ่นหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ย ตรงนี้มีเมล็ด เอาเก็บเมล็ดก่อนแล้วกัน มีอะไรหรือเปล่าตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บเก็บเมล็ด เก็บเมล็ด อ๋อ ไอ้ตรงนี้ตรงที่เราไว้นี่นี่หว่า ที่เรามาเอาของนะครับ พายเป็นพายอะไรสักอย่างนะ เฮ้ย มันมี quest บอกว่า restore pie คือ what the คือให้เราทำอะไร ให้เนาะให้ทำความสะอาดที่นี่เหรอ อ๋อ คือมันชำระล้างอะนะ โอเค เข้าใจแล้ว ลองเอามาล้างตรงนี้ดูอะตรงนี้น่าจะเป็นสถานที่สำคัญนะเนี่ย ก็บอกให้ทำความสะอาดที่นี่ก็ทำความสะอาดที่นี่ restore ที่นี่ก่อนแล้วกัน โอ้ น้ำหมด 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 ใจสี่น้ำหมด อดล้างตูด เราลองทำให้มันครบดูดิว่า ถ้าทำ 100%เนี่ยคือจะเป็นยังไงนะ ฉีดไป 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 โอ้นี่เราเข้ามาลึกเหมือนกันนะเนี่ย ไปเติมน้ำก่อน โอ้ย น้ำไม่พอเว้ย มันอัปเกรดได้ปะเนี่ย คือถ้าอัปเกรดไอ้ที่เติมน้ำได้นี่คือจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะ นี่เติมน้ำฝนได้ไหม มันน่าจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นมากกว่าเป็นที่ดูดน้ำนะคุณผู้ชม มันแปลกๆไงไม่รู้
5 minutes later.
ขอฉีดหน่อย ขอฉีดหน่อย ขอฉีดใส่หน่อยสิ ขอฉีด มืดแล้วด้วย เอ้ย กดตัว F เปิดไฟได้นี่หว่า โอเค เรียบร้อย
Whoa!
โอ้ quest complete นี่คือพอ
That's who set on the earth,
เราทำความสะอาด
telling them
เสร็จแล้วคือมันมีอะไร
a new home for humanity. There just might be hope for this planet yet.
โอ้อะไรวะเนี่ย ขุดได้ปะไม่ได้ เข้าไปได้ไหมไอ ancient อะไรแบบนี้ไอสถานที่โบราณนี้เนี่ยฮะ น่าจะเข้าไปได้ดิ <laughs> เอา pickaxe ไปขุดเนี่ยนะโอ้น่าจะต้องมีทางเข้าสิ มันให้หา artifact ด้วยนี่หว่าน่ะ อ๋อ คือมันต้องหา artifact แล้วก็มาใส่ที่นี่นะ ผมว่าน่าจะใช่แน่เลยอะเพราะว่าเราต้องหา artifact แน่เลยอะเอามาใส่เนี่ย นี่คืออะไร เฮ้ย Strange Rock ก้อนหินแบบแปลกๆ แล้ว artifact เราจะหาจากที่ไหน เอ้ย นี่ทำอะไรวะ เราลองเข้าไปดูดิ โอ้โห what is this อ๋อ ไออันนี้คือเป็น artifact นี่เอง โอเค เข้าใจแล้ว นี่ไง มันเป็น strange rock นี่ไงเราได้ artifact มาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าโดดอย่าเอ้ย เกือบเกือบเกือบ
5 minutes later.
นี่ไงเจอแล้ว อันสุดท้ายมาแล้ว มาแล้วจ้าปึ๊บปึ๊บโอเค ดามแดม ดามแดม what the fuck is that โอเค เราได้ artifact มาครบแล้วนะครับ และทีนี้คือ artifact ที่เราได้มาเนี่ยคือเราต้องเอาไปทำอะไร เปิดตรงนี้อะนะ เออ นี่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 คืออะไร อ้าวคิดไปเองเหรอ <laughs> โอเค งั้นกลับบ้านก่อนคุณผู้ชมเหมือนว่าตัวเราเนี่ยจะปลดล็อก craft สูตร craft อะไรมาเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราลองไปดูด้วยว่าไอ้สูตร craft ที่เราปลดล็อกมาเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับคุณผู้ชมไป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 กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนมาแล้วกลับบ้านมาแล้วจ้า อ้าวโอ้อะไรเนี่ย เหมือนจะเป็น cutscene อะไรอีกวะเนี่ย อ๋อคือพอทำอะไรเสร็จคือมันจะเป็น cutscene แบบนี้เหรอเนาะโอ้โห ไอ้แดงๆนี่อะไรนะ ruby ว้าว อ๋อคือเรามาต้องเข้าตรงนี้นะ ตรงนี้ไงเป็นแบบ artifact โอ้ไอ้นี่ที่เราหามาใช่ปะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันมีอยู่อันเดียวเนี่ยแปลว่าต้องโอ้มันมีอีกเยอะเลยนะเนี่ยเมื่อกี้คือเราได้แค่อันเดียวใช่ปะคุณผู้ชม แม่งมีอีกเยอะนะ อะไรอะไร bubble อะไรอ่ะ มันคืออะไรเนี่ย คืออะไร No safe bubble มันเอาไว้ทำอะไรวะ เฮ้ยมันทำร้ายมันทำร้าย นี่ อ๋อเอามึงมาทำอย่าทำสวนกู สวนกูเละเลยอ๋อคือมันเป็นศัตรูพืชนี่หว่ามึงมานี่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 ทำลายระบบนิเวศแล้วคือกูต้องมาล้างมึงใช่ไหม เวรกรรมเวรกรรมโอเคหมด นี่กูต้องล้างใช่ไหม <laughs> เย้ แม่ง โอ้คือแบบ เมล็ดพืชเราคือเสียหายเลยเนี่ย โอ้จะบ้าตายปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ไงปึ๊บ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 เบอร์รี่เราก็ได้เยอะแล้วถึงเวลาที่เราจะต้องปลูกคืนอีกแล้วสินะ มาจ้าปลูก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 ดูดมันขึ้นมาน้ำน้ำดูดน้ำเอาไว้หมดเลย มาแล้ว กำลังวิ่งไปด้วยความเร็วต่ำเราจะป้องกันในตัวนั้นได้ยังไงคุณผู้ชม ไอ้ที่มันมา ระเบิดใส่อ่ะ เอาในเมื่อไม่มีเมล็ดก็เอามาปลูกตรงนี้ไปแล้วกันเนาะเฮ้ยนี่ โอเคโอเคมันไม่บิ้วอะไรกูเนี่ย โอ้โหนี่อะไรวะเนี่ยเยอะเลย Oil Presser น้ำมันหาหิน AOE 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 ยามาโพลีเบอรี่ออยไม่รู้ทำอะไรได้แต่ก็นั่นแหละได้มาแล้วแหละของเต็มแล้วเหรอมาเอาไปเก็บในนี้ก่อนแล้วกันตัวหุ่นยนต์เรานี่ก็ของเต็มเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหของเพียบเลยนี่หว่า ก็ add ไปอ๋อ aluminum frame แล้วก็ aluminum frame เนี่ยเราสามารถเอามา craft เป็น ไอ้พวกนี้ได้นะครับนี่ เอามา craft upgrade depot ฮ่าโอ้โหมึงใช้เยอะยังวะเพราะว่าเราต้อง craft ไปนั่นก่อนนะครับคุณผู้ชมไอ้น่า ไอ้ที่ landing อะตาม quest มันคือ quest มันบอกว่าให้ craft merchant landing แล้วก็ upgrade depot นะไอ้ depot นี่ก็คือผมว่าน่าจะเป็น เอาไปอัปเกรดของอะไรอย่างงี้หรือเปล่า แปลว่าเราต้องไปหาอลูมิเนียมฮะแล้วอลูมิเนียมไอ้มันอยู่ที่เมื่อกี้ใช่ไหมที่เราไปหาโอ้โหไม่ โอเค เหนื่อยอีกแล้วกู
5 minutes later.
ปึ๊บปึ๊บ มันได้ทีละกี่อันเนี่ย5เลยเหรอเออก็ผมว่าน่าจะพอนะเนี่ยไอ้ที่ craft ไปนั่นน่ะไอ้ landing อะไรที่เขาว่ากันนั่นน่ะ ขุดไปขุดไปขุดไปเราลองไปสำรวจไอ้ตรงนู้นด้วยดีกว่าคุณผู้ชมแน่ด้านบนนั่นน่ะมันจะอาจจะมีนะ อาจจะมีอลูมิเนียมอะไรที่เขาว่ากันนั่นน่ะอาจจะอยู่กันเยอะเลยนะปึ๊บ สวัสดีครับฮะ นี่กูต้องมา restore อะไรตรงนี้อีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห artifact เพียบเลย14อัน อ๋อนี่คือขุดไม่ได้ โอเคเข้าใจได้ป่ะผมว่าไอการสำรวจตรงนี้หยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่า <laughs> ไปหาอลูมิเนียมดีกว่าคุณผู้ชมเอาที่ที่แบบของจำเป็นตอนนี้ก่อนนะเพราะว่า ไอเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาทำนอกรอบก็ได้เดี๋ยวผมมาทำเองดีกว่าเดี๋ยวกลัวว่ามันจะเสียเวลาไงครับคุณผู้ชม ขุดอะไรได้ขุดไปก่อนนะครับ มันติดอีกแล้วมันชอบติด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 มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงชอบเพลงนี้มากนักหรือไงวะเออนั่นอลูมิเนียมเพียบเลยอลูมิเนียมเพียบเลยตรงนั้นน่ะ ต้องไปขุดหน่อยแล้วอ่ะขอเยอะๆเลยขอเยอะๆขอเยอะๆจะได้ไม่ต้องมาขุดบ่อย ขอเยอะๆอย่าขอเยอะๆมาแล้วลูกผู้ชายพันดี มาแล้วจ้า10 อันก่อนแล้วกันกำลังดีโอเค อ้าว คือ craft ปุ๊บคือมึงได้เลยเหรอโอ้โหแล้ว craft อะไรได้อีกวะเนี่ย small cabin อะไรเงี้ยมาไอ depot นี่มันคือเครื่องอะไรกันแน่ใช่สิ่งที่เราคิดไว้ตอนแรกหรือเปล่าไหนลองเช็คดูดิอ่ะ โอเค แม่งใช่จริงด้วยคุณผู้ชม <laughs> มันอัปเกรด depot จริงๆอ่ะนี่ไง เฮ้ยคือมึงเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย Red Crystal Merchant Landing อ่ะเดี๋ยวผม craft อีกอย่างนึงแล้วกันไอ้ Merchant Landing อะไรนั่นนะคุณผู้ชมที่เราไปเมื่อกี้เนี่ยไอ้แดงๆนั่นอันนั้นน่าจะเป็นไอ้ Red Crystal นะคุณผู้ชม เฮ้ย Rubbish Seed คือเมล็ดอะไรอีกวะเนี่ยไอ้ part นี้มันเจอแต่ของแปลกๆวะไม่เจอแต่อะไรไม่รู้โอเคนี่เปล่าไอ้ Red Crystal เนี่ย Spice Oil Upgrade Spice Oil Upgrade แล้วกูต้องอัปเกรดของไงวะ มึงขุดไม่ได้อะแปลว่าคือมันต้องอัปเกรด แล้วมันอัปเกรดไงวะ เดี๋ยวก็น่าจะ หาทางทำได้เองแหละ <laughs> มั่วๆไป เราไม่ค่อยชอบมั่วบ้านงานอยู่แล้วด้วยกลางคืนในวันที่ฝนตก โอ้โห อ่ะเฮ้ยแล้วมึงขี้ล้มยังวะไอ้หุ่นยนต์มึงลุกขึ้นมาได้ไหมโอ้โหตายกูจะบ้า แม่งขับอยู่แล้วมึงไปชน <laughs> นกแล้วกูตายคือผมต้องหาวิธีการอัปเกรดอะไรนี่อีกอ่ะไม่รู้ว่ามันอัปเกรดยังไงนะ เออเว้ย โอ้สวยเลย <laughs> แล้วเราตากอะไรอะแล้วก็ craft เป็นที่ขัดส้วมมันไม่ใช่ที่ขัดส้วมไอ้เหี้ย <laughs> มันคือที่ล้างนี่ไงได้แล้ว แม่งไม่รู้ทำอะไรได้เหมือนกันเนี่ย <laughs> เอาเช้าพอดีเว้ยไม่ต้องนอนเลยดิอย่างงี้เนี่ย โอเค ปึ๊บ ไหนดูดิ Small cabin อ๋อเอาไว้นอนนั่นแหละถูกแล้ว มันไม่มีด้านในเลยไงด้านในมันไม่มีอะไรเลยเหรอโอเค Blue flower อ้าว อะไรวะเนี่ย วันที่8แล้วเหรอโอ้กูเล่นมา8วันแล้ววะ <laughs> คือตอนแรกที่เราบอกว่าสำรวจเนี่ยคือ มันเหมือน สำรวจนิดเดียวเองอะ คือเราก็เอาแต่ทำฟาร์มอะไรพวกนี้เนาะ โอเค มารดน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมขอดูก่อนใน map มันมีอะไร อีกไหมที่น่าสนใจไหนดูดิ Yellow Forest ป่าเหลืองเหรอ เอาเป็นว่าเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราลองไปสำรวจไอ้ที่ Yellow Forest ไหมคุณผู้ชมเอางั้นไหมโอ้ยครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวผมว่า part หน้าเนี่ยเราไปสำรวจไอ้ Yellow Forest กันนะครับคุณผู้ชมครับก็คลิปนี้เนี่ยเอาเป็นว่าเราก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับโอเคครับคุณผู้ชมครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมหวังว่าคุณผู้ชมจะสนุกและเพลิดเพลินไปกับคลิปนี้นะครับเฮ้ยครับผมคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ไอ้ Yellow Forest จะมีอะไรรอเราอยู่ก็ไม่รู้นะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ